มาดูกันว่าจะได้ฆ่ากี่ตัว งานนี้เหรอ ด่านนี้ที่จุมันไม่เข้าเท่าไหร่ มุมจุกจะมีชั้น2เปิดมาก็ ตื้อดื้อเลยเหรอ อ่ะตื้อก็พังประตูเอ๋เข้าไปก่อน ใช้ตู้ให้เป็นประโยชน์ ตู้ไหนบล็อกใครตู้ไหนปิดอยู่ปิดให้หมดเลย เอาทิ้งให้หมด ทำลายตู้ไปก่อน เอาชั้น2ชั้น3เมื่ออยู่แถวๆนี้นะ โอ้ยไม่โดน หนีดีนี่ หนีได้ดีดีนี่ แต่เหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ วิ่งเหนื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ เออยังไงก็ต้องโดนจ้ะ ทำลายอยู่แล้ว ตรงนี้คุ้มแล้ว อีกที่เดียวนะจ๊ะ โอ้ไม่เห็นเลย ตาบอดมากเลย โอ้มีการแตกด้วย ปิดชีพไปหนึ่งลาย ตามขึ้นไปหาข้างบนเลย ชุบช่างมันไม่เป็นไร เพราะพวกนี้ไม่น่ากลัว พวกนี้ไม่น่ากลัว ชุบไม่เป็นไรเลย แก มีสตันด้วยฮะ มีสตันตู้ด้วย ทำอะไรตรงนี้เนี่ย เกมนี้ก็จะเร็วเกินไปเปล่าเนี่ย จบซะ จบเร็วแน่ๆเลย เอาดิ คว้างมาเลย คว้างมาเลยสิ นี่คว้างมาเลย นั่นแหละ เพราะว่าวิ่งเหนื่อยใช่ไหม วิ่งเหนื่อย โดดไหม โดด ไม่โดดเหรอ โดดไหม โดดไหม ไม่โดดด้วย อีกทีเดียวนั่นน่ะ 3 2 1 จ้า อยู่กันข้างล่างกันทั้งคู่เลยจ้า เอาล่ะเธอไปก่อนเลยแล้วกันนะ ใส่เลยใส่น้ำวิ่งเลยใส่น้ำวิ่งหนีได้เร็วถ้าไม่โดดก็ไม่รอดอ่ะ ไม่หลบในตู้ก็ไม่รอดด้วย อ่ะงั้นลาโลกไปก่อนเลยกันนะ ตามคนต่อไป อ้าวตัวหลักตัวเจ็บกันทั้งคู่ด้วย ที่ขึ้นไปแล้ว น้ำวิ่งถึงเหรอน้ำ โอ้โดนอีกทีน่าตายแล้วน่ะ ตายอีกหนึ่งตัว อ้าว ทำอย่างนี้เหมือนหยามเกียรติกันนะ ไม่มีประตูจ้า วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเรื่อยๆเลย ไงก็ต้องโดดไหมล่ะโดดโดดโดดอยู่แล้วโดดอยู่แล้ว โดด เห็นนะจ๊ะ ตายไปอีกหนึ่งรายเลยละกัน คนสุดท้าย เอาไปไหนแล้ววะเมื่อกี้เห็นว่าวับ อ้าวนู่น เสียดายกด skill ไปเลย ฟาดไปดิฟาดไปดิ นี่ก็ไม่รอดหรอกจ้ะคนสุดท้ายอ่ะ จะหนีไปไหนวิ่งเรื่อยๆเลยก็ได้นะวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆ มันจะฆ่าตัวตายเลยนะทำเหมือนฆ่าตัวตายเลยนะ ถ้าวิ่งอย่างเงี้ย ไปออกฝั่งนู้นเหรอ แน่ใจเหรอจ้าว่าจะหนีรอดอ่ะ บายบาย นี่แน่ เป็นเกมที่ไวจริงๆ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย